โอ โอโอโอ เมืองคนเอ่ย ศาสตร์เดือนสิบประเพณีนั่นแหละที่ลำคา
เอ ไว้นั่นแหละที่ลำคา
ได้เวียนมาบรรจบ ครบอีกหนได้เวียนมาบรรจบ ครบอีกหนมรดกที่สืบสานนาจากบรรณาภาชน
เอ ไว้จากบรรพชน
แล้วง่ายผู้คนน้อมนำ รวมทำบุญแล้วง่ายผู้คนน้อมนำรวมทำบุญเทวทันทานปล่อยเปรตหน้ามาจากหน้านรก
เอไว้มาจากนรก
สู้พื้นโลกมนุษย์มา พาเกลือนุ่นมนุษย์มาพอเอ่ยมาเกลือนุ่นนมพองลาบาดีซ้ำมาช่วยคำจุน
เอ ไว้มาช่วยคำจุน
แล้วบางสกุลช่วยส่งเปรตส่งเปรตแล้วพอ ในเทศกาล
สวัสดีค่ะ น้องพลอยชมพู เด็กหญิงกชพรรณ สังข์ทอง กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียน Tantiwatra จังหวัดนครศรีธรรมราช วันนี้น้องพลอยจะมาบอกเล่าเรื่องราว ประเพณีบุญสารทเดือนสิบ งานบุญสำคัญและยิ่งใหญ่ของชาวใต้ ให้ทุกคนได้รับรู้
พูดถึงงานบุญเดือนสิบ ประเพณีทรงคุณค่าของชาวนครศรีธรรมราชแล้ว ในความทรงจำของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง พลอยจำได้ว่า เมื่อถึงเดือนสิบ คุณยายและคุณแม่จะจัดเตรียมขนมต่างๆ ข้าวปลาอาหาร ใช้ประกอบพิธีกรรมตามความเชื่อของชาวใต้กันอย่างสนุกสนาน ที่สำคัญเลย ทุกๆบุญเดือนสิบ จะเหมือนเป็นการได้รวมญาติญาติพี่ป้าน้าอา ได้กลับมาร่วมกันทำบุญในครั้งนี้ ทำให้เป็นประเพณีที่หนูสนุกมากๆ และเถียงไม่ได้เลยว่า นิสัยเลือดชาวใต้ทุกๆคน ก็คงรู้สึกเหมือนน้องพลอย สิ่งสำคัญอีกอย่างในงานบุญเดือนสิบที่แสดงออกถึงความกตัญญูนั่นก็คือ หมับ ในการจัดหมับ มีขนมที่สำคัญห้าอย่างที่ขาดเสียไม่ได้เลย คือ ขนมพองเชื่อว่าใช้แทนแพหรือเรือ ขนมลา ใช้แทนเสื้อผ้าอาภรณ์ ขนมบ้า ใช้แทนลูกสะบ้าในการละเล่นของไทยแต่โบราณ ขนมดีซำ ใช้แทนเงินตราสำหรับใช้สอย ขนมไข่ปลา ใช้แทนเครื่องประดับต่างๆ เมื่อนำมาจัดรวมกันแล้ว จึงเรียกว่า หมับ ในยุคปัจจุบันนี้ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องด้วยการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้พิธีการต่างๆ ของงานบุญเดือนสิบ ถูกตัดทอนและลดน้อยลงไปบ้างตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรค แต่ทุกอย่างก็ไม่ใช่อุปสรรคในการธำรงไว้ ซึ่งประเพณีวัฒนธรรมของชาวใต้ เรามีวิธีการทำบุญแบบใหม่ หลายรูปแบบ แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่าน พลอยภูมิใจที่ได้เกิดเป็นลูกหลานชาวใต้ และพลอยสัญญาว่า ไม่ว่าสถานการณ์โลกจะเปลี่ยนไปอย่างไร แต่พลอยจะขอเป็นตัวแทนเยาวชนคนรุ่นใหม่ ในการที่จะสืบสานงานบุญเดือนสิบ ให้อยู่คู่กับภาคใต้เราสืบไป ตราบนานเท่านาน ขอบคุณค่ะ